ล่นด้วยสักวัน
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยมงคล
สวัสดีค่ะ
มงคล นี่เปียกเอง
อูอีอา
เปียกไงท
อ้ออ้อี่อ้อ
ตัวเล็กน่ารักน่ารักอ้วนๆน่ะอู้มันแย่งที่นอนฉันทุกวันเนี่ยมันฉันไม่ไหวละ
อ้ออ้อ
<laughs> นอนตรงนี้นะต่อไปเนี่ย
เกมลา
ปลา ค่ะ
อีอ้วนหญิงหรอคะ
<laughs> น้อง
อู อี อาร์ อี อาร์ที่ค่ะหันหลังหน่อย
ฉันต้องมาเพิ่มเอง เฮ้ย
นี้ไงโดนหลอกง่ายเขาเลยไม่รัก
น้อง ไม่ลองละเยอะไหมมึงอยากกว่ากูอีกนะกูว่าเนี่ย
ตุ๋ย
น้องมันแย่งเตียงกูทั้งสองคนเลยเนี่ยน้องดูดิมึงลุกออกไปเลย
มีโมแต่ไม่ได้โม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 ได้
เฮ้ยอะไรเนี่ยสวัสดีจ้าคุณนะจ๊ะรักจังเลย รักนะจ๊ะมา <laughs> พัดกรพัดกรอย่าฝัดนะคะน้องเห็นไหมเนี่ย
กาจะบู้
ทำที่นอนมันไม่ได้ทำที่นอนให้มันเลยอ่ะเอ้า อยากได้อีกไหมเอ้า เอ้าน้อง <laughs> กูนอน เฮ้ยขอบคุณนะจ๊ะน้องพรเฮ้ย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  เฮ้ยขอบคุณนะจ๊ะ อุ้ย ขอบคุณนะจ๊ะ เฮ้ยรักจังเลยอ่ะมา รักนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ
ขนลุก
น้องมันรักกันหรือเปล่าวะไปขัดขวางมันเนี่ยน้องบ้านกูเองแท้ๆ <laughs> น้องเห็นไหมไม่มีใครมาแย่งเตียงเราแล้วกูนอนข้างล่างก็ได้เอ้า <laughs> มันรักกันหรือเปล่าวะไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย
หอ
ฉันมานอนฝั่งนี้ดีกว่า <laughs> ฉันนอนฝั่งนี้ก็ได้ <laughs> เนี่ยดูดิ พวกมันรักกันแน่นอนเลย น้องดูดิ บ้านกูเองแท้ๆ กลายเป็นผู้อาศัยเฉยเลย มันพาผัวมันมาอยู่ด้วยเนี่ยอะไรวะมาเปิดประตูบ้านเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> อืม จะนอนฝั่งนี้ <laughs> น้องกีดกันมันยังไงไม่รู้เนี่ยดูดิเนี่ยมันรักกันทุกวันเลย น้อง
ไอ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 
น้อง มันเรียกเพื่อนมาอีกแล้วน้อง
จำอายไม่ได้หรอ
เฮ้ยน้อง
ไอบาสกุกลับมาแล้ว
น้องมาดูนี่ ดูดิน้อง
งูอะไรน่ากลัวที่สุดครับไอไอ
โคตรเหี้ยเลยน้องดูดิมึงลุกออกไปเลยเตียงกูมึงออกไป
ไอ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 ที่
น้อง
แจ้งเตือนคลิปที่ลงใน
สี่คนน้อง กูทำเตียงมาเนี่ย
ไอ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 ที่
มึงดูเถอะเนี่ย เกิน
ไปทำกับข้าวให้ลุงเอกินได้แล้วเดี๋ยวลุงเอจะรอนาน
มึงลุกไปนอนทางนู้นเลยมึงลุกไปนอนทางนู้น ไม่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 ไปนอนทางนู้นไม่ไม่ไม่อย่าไปนอนทางนู้นไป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 น้อง <laughs> ไม่ นอนเองแล้วไปเลยทางนู้นเลยเออเนี่ยน้องมันรักกันเองแล้วเนี่ย
ลุงเอกจะตอบพี่
ไปเฮ้ยน้อง มันมีเบบีด้วยเฮ้ย <laughs> ก่อนไปใช่อุยอาก่อนไปค่ะพี่แป้งรักจังเลยอ่ะ น้องพรรักจังเลยอ่ะ ของขวัญให้เนี่ยรักจังเลยอ่ะ รักนะจ๊ะ ถ้าสมมุติว่าเราไป ร้านขนมโตเกียว แล้วแม่ค้าถามว่าน้องเอาโตเกียวไส้อะไรดีจ๊ะ เราแค่บอกแม่ค้าว่าเอาไส้โตเกียวดิฟค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ